และในวันนี้ขอจงหยัดยืน ลุกขึ้น ด้วยพลัง ใจ อย่าไปยอมแพ้ ให้กับปัญหา ใดๆ 020 0615 0615 88091 สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านจ้า ยินดีต้อนรับนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ผลไม้18ตะกร้าสุดท้ายนะคะ ท่านใดจะแวะเข้ามาทักทายพูดคุยเข้ามาให้กำลังใจนะคะ กราบเรียนเชิญได้เลยนะจ๊ะ